นี่คือสีหน้าคนที่มาช่วยแพ็คของที่ดอนเมือง หน่วยงานศปภ.ในวันนี้นะคะ
Taiwanese president now.
คนนี้มาจากไต้หวัน คนนี้คือเพื่อนของชินที่อยู่ SIIT ด้วยกัน
To do something
คนนี้คือชิน คน นี้ด้วย
because now you know the Taiwan and the China, mainland China,
เราได้ทำการแพ็ค ของจากข้างในนะคะ เดี๋ยวจะส่ง รูปให้ดูทีหลัง
they have the conflict, and now this president is trying to work.
แต่ว่า ของเหล่านั้นไปไหนมาดูกัน ตามมา ของเหล่านั้น กำลังเข้าแถวแล้วก็ถูกลำเลียง ที่จะส่งมา ซึ่งมีชาวต่างชาตินะคะ ได้เข้ามาช่วยเหลือด้วยเหมือนกัน นี่คือของที่เราได้แพ็คเอาไว้ ดู ไปไหนมาดูกัน ของได้ไปขึ้นรถ รถคันไหนมาดูกัน รถคัน นี้ หมายความว่ายังไง